สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูคลีโอพัตรานะคะ ตามที่สัญญากันไว้ ว่า ถ้าดอกบานเมื่อไหร่จะพามาดูและจะมาดูไซส์ดอกขนาดดอกกันว่าจะใหญ่ขนาดไหน นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะบานแล้วค่ะ สวยมาก ดอกใหญ่มากนะคะ ดูสิคะ โอ้ย สีสดมากๆเลย สวยจริงๆค่ะ อันนี้เป็นดอกแรกเลยนะคะ ยังไม่เคยบานเพิ่งจะเห็นดอกเขาครั้งแรกกับคลีโอพัตราค่ะ อย่างที่เคยบอกนะคะ ได้มาตอนดอกยังเล็กๆ ต้นเล็กๆ ไม่ใช่สิ ต้นเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ดอกเล็กๆ ได้มาตอนต้นเล็กๆ ยังไม่มีดอกเลย โอ้ ตอนนี้มีดอกให้เราชมแล้ว สมกับการรอคอยเลยค่ะ สวยจริงๆ เราดูต้นเขานิดนึงนะคะ นี่ต้นเขาเท่านี้ สวยค่ะ ดูแล้วก็ชื่นใจเป็นดอกกุหลาบสีแดงดอกแรกของเราเลยนะคะ ที่เราปลูกแล้วมีดอกให้เราเห็น เหมือนจะมีแค่ต้นเดียวด้วยค่ะที่เป็นสีแดง เรดอีเดนด้วย แต่เรดอีเดนเราไม่แน่ใจว่าจะแดงลักษณะไหนแบบไหน เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงค่ะ วันนี้ ดู คลีโอพัตราชมคลีโอพัตราไปก่อนนะคะ สวยจริงๆค่ะ ดอกใหญ่ด้วย ดูสิ ปลูกแล้วได้เห็นดอกนี้ก็ชื่นใจนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ